บทเรียนพื้นฐานสุดสำคัญในการเล่นโป๊กเกอร์ นอกจากจะทำให้เราเล่นเป็นแล้ว ยังสร้างความได้เปรียบคู่แข่งได้อย่างมหาศาล รายการสับศัพท์โป๊กเกอร์ EP 12 เล่นอย่างคมด้วยการคำนวณ SPR SPR หรือ Stack to Pot Ratio คืออัตราส่วนระหว่างชิปที่คุณมีเทียบกับขนาดพอร์ตกองกลาง ค่า SPR นี้จะช่วยให้เรารู้ว่าควรเล่น hand นี้ยังไง หรือควรเข้าไป all in ตั้งแต่ flop เลยดีไหม การคำนวณ SPR นั้นง่ายนิดเดียว นั่นก็คือ SPR เท่ากับชิปหารพอร์ต ตัวอย่างคำนวณ คุณมีทั้งหมด 10,000 ชิป พอร์ตกองกลางมีทั้งหมด 2,000 ชิป ดังนั้น SPR จะเท่ากับ 5 ถ้า SPR ต่ำกว่า 3 แปลว่าถ้าเรา bet หนักๆ จะทำให้คู่ต่อสู้ call หรือ all in ได้ง่ายขึ้น ให้เล่นดุดัน ใช้ไพ่คู่ใหญ่ หรือ draw ที่ต้องการ all in ถ้าคุณถือ ace โพดำ king โพดำ และเจอบอร์ด king ข้าวหลามตัด 9 ดอกจิก 5 โพดำ ค่า SPR ต่ำ คุณควรเล่น Aggressive เพื่อป้องกันการขโมย pot ถ้า SPR กลางอยู่ในช่วง 3-6 ให้เล่นสมดุลไม่ bluff เยอะเกินไป ถ้าคุณถือ 9 โพดำ 9 ดอกจิก และเจอบอร์ด 10 ข้าวหลามตัด 7 ดอกจิก 2 โพดำ คุณต้องดูแนวโน้มของคู่แข่ง และเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด ถ้า SPR สูงมากกว่า 6 ต้องคุม pot อย่าผลีผาม ถ้าคุณถือเอทดอกจิก queen โพดำ และเจอบอร์ด แจ็คโพดำ 7 ข้าวหลามตัด 3 ดอกจิก ค่า SPR สูง อาจหมายถึงต้องเล่นระวัง ไม่ควร bet ใหญ่ SPR มีผลต่อไพ่ที่คุณเล่น เช่นถ้าคุณมี flush draw และ SPR ต่ำ คุณสามารถ all in เพื่อให้คู่แข่งหมอบ หรือสร้างโอกาสชนะสูงสุด SPR มีผลกับ Preflop เช่น short stack ที่มี 15 Big Blind หรือน้อยกว่า มี SPR ต่ำทำให้ต้อง all in บ่อยขึ้น ถ้า SPR ต่ำใน Preflop คุณสามารถเล่นดุดัน และใช้กลยุทธ์ Push and Fold ได้ ใน Post Flop ถ้า SPR สูง ควรเน้นเล่นไพ่ที่สามารถชนะ showdown และควบคุมขนาด pot ให้เหมาะสม ถ้า SPR สูงและไพ่ของคุณไม่แข็งแกร่งมาก อย่าพยายาม bluff หนัก เพราะคู่แข่งอาจมีโอกาส call ได้ ถ้า SPR ต่ำ กล้าเล่นดุดัน ใช้ไพ่คู่ใหญ่หรือ draw ถ้า SPR กลาง เล่นสมดุลไม่เสี่ยงมากเกินไป ถ้า SPR สูง คุม pot อย่าผลีผลาม ได้รู้จัก SPR กันไปแล้ว ชาวเทหน้าตักมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และอย่าลืมกดติดตามเทหน้าตักทุกช่องทางกันด้วยนะครับ มาแล้วสติกเกอร์ของเทหน้าตักกับ Ocean Gang All In Sticker พูดคุยภาษาโป๊กเกอร์ ส่งบัฟกันมันๆ สไตล์ชาวเทหน้าตัก โหลดเลยวันนี้ที่สติกเกอร์ช็อปเพียงค้นหาเทหน้าตักหรือสแกน QR Code ได้เลย